ตั้งอยู่บนถนนมุกดาหารดอนตาล ห่างจากอำเภอเมือง 2 กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงครองราชย์ครบ 50 ปี มีพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ ส่วนฐานของหอมีลักษณะเป็นอาคาร2ชั้น ทรงเก้าเหลี่ยม ชั้นหนึ่ง จะแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตของชาวบ้าน ชั้น2เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติเมืองมุกดาหาร วัตถุโบราณล้ำค่าของแผ่นดิน ภาพถ่ายเก่า ตลอดจนเครื่องแต่งกายชาวไทยมุกดาหารทั้ง 8 เผ่า ชั้น 6 เป็นหอชมทัศนียภาพรอบเมืองมุกดาหาร และแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชั้น 7 เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนวมิ่งมงคลมุกดาหาร และพระประจำวันเกิดให้ประชาชนได้สักการะ ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมุกดาหารอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนสำราญชายโขงริมแม่น้ำ ติดกับท่าด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร ชาวมุกดาหาร จะจัดให้มีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางพี่น้องในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี วัดศรีมงคลใต้ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตรงบริเวณถนนสำราญชายโขง ในย่านตลาดสินค้าอินโดจีน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป พระเจ้าองค์หลวง สร้างก่อนตั้งเมืองมุกดาหาร องค์มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตร 20 เซนติเมตร ส่วนสูงเฉพาะองค์ถึงยอดพระเมาลี 2 เมตร สูงจากฐาน 3 เมตร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงประจำจังหวัดมุกดาหารด้วย ตลาดสินค้าอินโดจีน ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงติดกับด่านตรวจคนเข้าเมือง เป็นที่รวมของสินค้าเครื่องใช้ไม้สอยจากในประเทศและจากต่างประเทศ รวมทั้งสินค้าโอท็อปของมุกดาหารเอง นับว่าเป็นจุดช้อปปิ้งหลักของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ภูมโนรม อยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญแห่งหนึ่ง ขณะนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ปรับปรุงเส้นทางขึ้น พร้อมทั้งจัดจุดจอดรถ ศาลาชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากจุดนี้สามารถมองเห็นทัศนียภาพสองฝั่งโขง เช่นบริเวณตัวเมืองมุกดาหาร แม่น้ำโขง สะพานข้ามแม่น้ำโขงระหว่างชาติแห่งที่2และแขวงสะหวันนะเขตได้อย่างทั่วถึง อำเภอว่านใหญ่เป็นอีกอำเภอหนึ่ง ที่มีสิ่งเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เป็นผู้สร้างสรรค์ให้สวยงาม ยิ่งในฤดูน้ำลดจะมองเห็นแก่งหินยาวเหยียดตามลำน้ำโขง เกาะแก่งกลางน้ำและหาดทรายสวยงามตายิ่งนัก บนฝั่ง ก็ยังมีลานหินกว้างใหญ่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ในเวลาแดดร่มลมตก ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นั่นคือ แก่งกระเบา จากเสถียรภาพด้านทำเลและที่ตั้ง ของภูมิสถาปัตย์ ในจังหวัดแห่งนี้ กอบกับปัจจัยที่เอื้ออำนวยด้านการท่องเที่ยวหลายประการ จึงทำให้ มุกดาหาร เป็นจังหวัดที่พร้อมซึ่งศักยภาพอย่างสูงสุด ซึ่งเหมาะแก่การลงทุนในธุรกิจแขนงต่างๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นการต่อยอดตามโครงการร่วมพันธมิตร East West Economic Corridor และนี่คือ Gateway to Indochina อย่างแท้จริง